ยอดที่ใหญ่ที่สุดของเราปลายปีที่แล้วนะคะ ได้รับมา สิบเอ็ด ล้านจากพี่กีค่ะ
ยอดโอกาสทางธุรกิจเป็นจำนวนทั้งหมดนะคะ สี่ร้อยห้าสิบสามล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ ท่านจะได้เห็นโอกาสใหม่ๆค่ะ ในเช้าวันนี้ที่จะได้ขยาย connection ร่วมกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะ ท่านจะได้เจอ partner ได้เจอซัพพลายเออร์รวมถึงคู่ค้าใหม่ๆของท่านในเช้าวันนี้นั่นเองนะคะ และเรานะคะจะเป็นการขยายธุรกิจเพื่อให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วยเครื่องมือของ บี เอ็น ไอ นะคะ ในวันนี้ค่ะสมาชิกทุกคนจะมาช่วยกันสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ด้วยระบบ Power Team เอ๊ะระบบ Power Team เป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะได้ติดตามนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการทำธุรกิจที่ดีที่สุดในโลกนั่นเองนะคะ
ก่อนที่จะเข้า มาเป็นสมาชิก บี เอ็น ไอ นะครับ โดยปกติก็จะมีโอกาสน้อยครับ ที่จะได้มีโอกาสพบปะผู้คน แต่พอเราได้เข้ามาเป็นสมาชิก บี เอ็น ไอ นะครับ ได้รู้จักผู้คนหลากหลายอาชีพทำให้เราเนี่ยได้รับการแบ่งปันแลกเปลี่ยนวิธีการทำวิธีการคิด ในการทำธุรกิจของเรา
จริงๆ แล้วโอต้องบอกก่อนว่าก่อนที่โอจะเข้ามาใน บี เอ็น ไอ เนี่ยค่ะ Product ที่โอขายเนี่ยจะเป็นสินค้าในกลุ่มสกินแคร์นะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายค่ะ แต่หลังจากค่ะที่โอได้เข้ามานะคะใน บี เอ็น ไอ ค่ะ สิ่งที่ทำให้โอเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็คือโอสามารถแตก Business Unit นะคะ ได้เพิ่มอีกหนึ่ง unit เลยค่ะ สุดท้ายแล้วมันทำให้โอได้อะไรรู้ไหมคะ ได้ทั้ง Connection ค่ะ แล้วก็ได้ทั้งรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมากมายจากอีกหนึ่ง บี ยู ของโอด้วยนะคะ
อี เอ็ม เอ เนี่ยก็ได้รับโอกาสและได้รับยอดธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องจาก BNI Synergy นะคะ และยอดที่ใหญ่ที่สุดของเราในปีปลายปีที่แล้วนะคะ ได้รับมา สิบเอ็ด ล้านจากพี่กีค่ะ
เอ่อผมเห็นเรื่องของระบบการทำงานของ บี เอ็น ไอ แล้วก็เรื่องของการเพิ่ม Connection รวมถึงการเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาองค์กรครับ
ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นเร็วกว่าคนอื่น ก็จะได้โอกาสมากกว่าคนอื่น แล้วก็ทุกทุกวันทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ยูตื่นเช้าเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ก็จะได้ผลลัพธ์มากกว่าคนอื่นค่ะ
พบกับนักธุรกิจในหลากหลายอาชีพนะครับ แล้วก็มาทำความรู้จักเพื่อนๆเพิ่มขึ้น เราจะได้มี network มากขึ้น แล้วก็ขยายธุรกิจของเราได้ต่อไป ใครที่ไม่เคยลองก็มาลองดู BNI Synergy ครับผม